มาแค่ฉันไปเพียงให้ฉันส่ง
สวัสดีคนดูหกร้อยห้าสิบเอ็ด
คอยให้ใจ
คนอู้ทำไมวันนี้มากันเร็วจังเลย
ไม่แปลก ก็คิดไว้อย่างนะคะ
อีกเดี๋ยวสักแป๊บโทรศัพท์ต้องตกแน่ๆเลย
ใจเธอมัน ไม่เข้าใจงงว่าเธอเขาได้ไง
ไอ้ไอ้ เขาดีกว่าฉันตรงไหน
ไม่
I don't like don't like don't like your girlfriend เลิกร้องเถอะเหรอเลิกดูสิคุณพี่ก็เลิกดูสิ
อย่าอย่าอย่ายาว
ฉันจะร้องทำไม ฉาบหนูหน่อยฉันจะฉาบแก
ออกกำลังกายแบบไม่มีโฆษณาคั่นเริ่มทดลองใช้
ชาไปเลย
YouTube Premium Free และออกกำลังกายแบบไม่มีสะดุด
ไม่ใช่ฉาบแก มีเนื้อให้ไหม
มี
ลองขึ้นต้นว่าไงอ่ะ
ไม่รู้
ต้นว่าไงอ่ะ
มีวัน ไม่ได้เหรอ เนี่ยได้อยู่
ได้อยู่ ได้อยู่มีวันตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมา
เอออย่าเหมือนเลย อืม
มีวันตัวหนึ่ง
ไอ้บรา เฮ้ยบายปะเนี่ยบอกบายปะเนี่ย
ใบบอกใบมาอีกแล้วตัวใบ
ไว้ สั่นทั้งใจ คนรักคุณจนไปไหนไม่ได้แล้วแค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปที่คุณยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี หยุดน่ารักสักวันจะได้ไหม
แล้วไงต่อ มีวันตัวหนึ่ง มันเขาบอกมีวันหลายตัวแล้ว
ไอ้ ที่ฝุ่นคือเยอะมากเดี๋ยวอีกสักพักจะเราเยอะ
เพราะว่ามีแต่ฝุ่นเต็มคอ
แค่เพียงได้
แกเพียเลย
จะได้ร้องไหมวะ
ไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกที
เปิดไมค์แล้ว ใจไม่ค่อย
ดังปะ
ฮะฮัลโหลฮัลโหลดัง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 
เออ เจอเลยมึง
มีแรปด้วยนี่เพลงนี้มีแรป
เอ้ยฉันร้องทำไม damage รุนแรงขนาดเนี้ยเจ้าน่ารักคืนน่าทำอะไรก็
อ่ะให้มันตรงจังหวะหน่อย
มันหยุดพักก็จะป่า ไม่ก็จะ
แผ่นดินไหว
แผ่นดินไหว
คลั่งรักคุณจนไปไหนไม่ได้
ไปพร้อมกัน ปีว่า เฮ้ยค่ะถูกทิศสิบแล้วเราต้องขอพรขอพรก่อน
ไม่หันถูกหันถูกทิศไหมทิศไหน
ถูกทิศอันนี้ทิศตะวันออก
น้ำหนึ่งขอพรแล้ว
น้ำหนึ่งขอพรเร็ว
ห้าทุ่มยี่สิบแล้ว ไหว้ขอพร
คือวันนี้เราแบบไปไหว้มาที่หนึ่งแต่ขอพรแบบสิบรอบแล้ววันนี้จะขอพรอีกอ่ะไปสามสองหนึ่ง
ถูกชาติไหมเนี่ย
สาธุ เสร็จ
เนี่ย
เอาอีก ขี้ฝุ่นเต็มคอแล้ว
อยู่น่ารักสักว่ามีวัน
นี่เขาแต่งชื่อเพลงมาให้ใหม่วานคลั่งรัก
เอ้ยฮึมฮึมฮึม
มีวานตัวหนึ่งลอยว่าย
ไปดีกว่าไปเจอกันที่ Live I am B N K สี่สิบแปด
เอ้าและในไอจีสวยกว่านะ อะไรนะ
ค่ะก็ไปเจอกันที่แอปพลิเคชัน iam48 นะคะใคร
ที่ยังไม่เข้าใจก็กดโหลดเลยนะคะกดดาวน์โหลดตรงนี้เลยแล้วก็จะได้ไปเจอโมบายที่นั่นนะคะ
น้ำหนึ่งน้ำหนึ่งน้ำหนึ่งว่ายัง
บายเจอกันเจอกัน
ไลฟ์ไหนน่ะ
เจอกันที่
ไลฟ์ยัง
I am สี่สิบแปด Live อีกบายบ๊ายบาย ที่สุดตอนนี้เลย
เอาวานไปปล่อยเถอะพี่เป้เฮ้ย เกยตื้นบ่อยจนขึ้นอืด ยัง วานยังว่ายมาไม่ถึงฝั่งเลยแค่มีวานตัวหนึ่ง
บินว่ายน้ำมา
Are you gonna sing karaoke? Yes.
อือ อือ
วานตาลอยแล้วแม่ วานไม่ได้แค่ตาลอยนะ
คนเลี้ยงวานนะ
แต่วานลอยมาด้วยตัวลอย
วานหน้าลอย
วานหน้าลอย อยากฟังตายทั้งเป็นเขาร้องไปแล้วเมื่อกี้น่ะเมื่อกี้น่ะร้องไปแล้ว หันกล้องให้เห็นทั้งคู่หน่อยเอ้าอยากดูโมบายก็ไปดูไลฟ์โมบายอยากดูปูเป้ก็ดูไลฟ์ปูเป้
ใช่
เออ อย่ามากๆระวังวานลอยหน้าลอยตานะ
ไม่เป็นไรแม้ว่าความเป็นจริงในหัวใจฉันจะทรมานแต่ยินดีจะยอมรับมันไม่เป็นไรฉันคิดถึงความสุขของเธอก่อนจะไม่ครอบครองไม่เรียกร้องใดๆนอกจากขอให้เธอโชคดี